สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบชุดคลัตช์แผ่นของ Spark 115i นะครับตอนนี้ก็นะครับเราได้ทำการประกอบชุด One Way คลัตช์แล้วก็เช็คนะครับ One Way คลัตช์ที่เป็นปกติจะต้องเป็นเหมือนในคลิปตอนนี้นะครับก็คือหมุนย้อนหลังได้แต่หมุนหน้าต้องล็อกนะครับอ้าวนะครับทีนี้ในการที่เราจะประกอบชุดคลัตช์นะครับข้างในนะครับไม่มีแหวนนะครับมีบูชตัวเดียวตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้ำมันแล้วก็สวมบูชเข้าไปเลยนะครับทีนี้ภายในรูตรงนี้นะครับเป็นรูของแกนกระทุ้งคลัตช์นะครับ ในรูจะมีแกนกระทุ้งคลัตช์แบบนี้ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นแกนกระทุ้งคลัตช์ตัวยาวนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงขั้นตอนของการประกอบแผ่นคลัตช์ที่ถูกวิธีนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนของการที่ผมประกอบชุดคลัตช์นี้มันจะมีปัญหาอยู่นะครับผมจะยกยอดปัญหาของการประกอบชุดคลัตช์แผ่นไปไว้ในคลิปหน้าคลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้เอาเป็นขั้นตอนของการประกอบก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับชามคลัตช์ตัวนี้ได้ถูกย้ำคลัตช์มาแล้วนะครับดูจากรอยเกียร์ได้เลยนะการที่เราไปทำการย้ำคลัตช์เป็นยางย้ำคลัตช์ของเทียมนะครับเวลาใช้งานนานไปยางแข็งตัวกรอบแตกนะครับจะแตกละเอียดเป็นผงนะครับไปอุดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไปหล่อ เลี้ยงชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะ เมื่อพูดถึงระยะฟรีของฟันเฟืองคลัตช์นะครับจะต้องไม่เกิน1เซนติเมตรนะครับทุกท่านอันนี้บอกไว้ก่อนเลยระยะฟรีจะมีประมาณ1เซนติเมตรนะครับก็คือเต็มที่แล้วนะครับเกินนี้ก็คือถือว่าสึกหรออย่างมากเลยนะครับอ้าวนะครับตรงนี้นะครับมีแหวนตรงกลาง1ตัวนะครับสำหรับชามคลัตช์ของ Spark 115i นะครับทุกท่าน ใส่แหวนเข้าไปนะครับ แหวนเป็นรูปฟันเฟืองเด้อข้างในนะครับพอเราใส่แหวนเข้าไปทีนี้นะครับเราก็นะครับเอาชามคลัตช์ตัวกลางมาใส่นะครับตัวกลางนี่แหละครับพี่น้องนะครับ พอเราใส่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องหยอดน้ำมันก่อนใส่นั่นแหละทุกครั้งนะครับมันจะได้ลื่นสักนิดนึงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการสาธิตการประกอบนะเพราะว่าในขั้นตอนของการประกอบจริงนั้นนะครับผมต้องชโลมน้ำมันผมต้องใช้น้ำยาล็อกเกลียวผมต้องเช็คความแน่นของน็อตนะครับมันจะเสียเวลาดังนั้นผมก็จะเอามือขันน็อตไว้เฉยๆนะครับทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะไปทำการขันน็อตเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็คือแผ่นพับล็อกกันน็อตคายของแท้ที่สั่งมาตัวหนึ่งก็ไม่กี่กระตังล็อกนะครับอ้าวนะครับทีนี้วิธีการใส่นะครับเอาแกะซองทุกบอกพี่น้องนะครับ นะครับ วิธีการใส่แผ่นพับล็อกตรงนี้นะครับ เราจะคว่ำหน้าเข้าไปแล้วก็เอาง่ามนะครับ ไปล็อกกันกับสันนูนที่เสือคลัตช์นะครับ เอาหลุดมืออีกต่างหากพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ง่ามตรงนี้เข้ากับสันนูนนะครับ เวลาใส่ก็คว่ำหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนน็อตให้แน่นนะครับ เราจะหมุนเหลี่ยมน็อตให้ตรงกับปีกที่เขาทำมานะครับ พอเหลี่ยมน็อตมาตรงปั๊บนะครับ มันแน่นแล้วเราก็พับล็อกได้เลยกันน็อตคลายนะครับ ทุกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ ชามคลัตช์จะต้องหมุนฟรีได้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอิสระแบบนี้เลยนะครับอ่ะนะครับ เราจะ test โดยการเอากุญแจประแจเบอร์ 19 มาขันให้แน่น นะครับถ้าขันแน่นเข้าไปหมุนฟรีได้อย่างนี้ก็ถือว่าเราประกอบถูกต้องไม่ผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับ ทุกท่านมันต้องหมุนฟรีได้อยู่แล้วนะครับรถทุกรุ่นนะครับ ทุกค่ายเลยนะครับ ทุกท่าน ทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์รุ่นนี้มีอยู่ 4 แผ่นนะ มันจะมีแผ่นพิเศษอยู่ 1 แผ่นนะครับ ทุกท่านนะครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็คือแผ่นนี้นะครับแผ่นที่อยู่ข้างในสุดจะมีเสานะครับสำหรับใส่สปริงจำนวน 3 เสาแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือแผ่นที่อยู่ข้างในสุดเด้อนะครับ เวลาประกอบแผ่นคลัตช์ทุกครั้งก็ให้ชโลมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับแผ่นคลัตช์ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เอาเสาสปริงออกนอกนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะอ้าวทีนี้แผ่นเหล็กคลัตช์เนี่ยเราจะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องใส่ให้เหมือนกันทุกแผ่นนะ ถ้าเอาด้านนูนเข้าก็ต้องเอาด้านนูนเข้าให้เหมือนกันนะครับ ถ้าเอาด้านเรียบเข้าก็ต้องเอาด้านเรียบเข้าให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับอ้าวตามด้วยแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์จะมีช่องว่างอยู่1ช่อง3ช่องแบบนี้แหละนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องว่างสำหรับค่อมนะครับ ใช้คำว่าค่อมนะครับค่อมสปริงนะครับ มันจะไม่ชนสปริงสปริงมันจะโผล่ออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กเหมือนเดิมครับ ต้องประกอบแผ่นเหล็กให้เหมือนกันนะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกแผ่นเลยนะครับ ถ้าเอาด้านเรียบเข้าก็เรียบเหมือนกันแหละนะครับ ถ้านูนเข้าก็ต้องนูนเหมือนกันทุกแผ่นนะครับตามด้วยแผ่นคลัตช์ก็ค่อมเหมือนกันนะครับค่อมสปริงเหมือนกันนะครับ ทุกท่าน นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กเหมือนเดิมนะครับ ใส่ให้เหมือนกันทุกแผ่นนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวก็ทีนี้นะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายตรงนี้มันจะมีรูนะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายจะมีรูอยู่3รูนะครับ รูทั้ง3รูตรงนี้จะไปชนกันกับสปริงนะครับสำหรับแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายนะครับ รูทั้ง รูทั้ง3รูนะครับจะต้องไปชนกันกับสปริงนะครับ สปริงตรงนี้ห้ามยืดนะครับถ้าเพื่อนๆไปยืดเพื่อนๆจะวางแผ่นคลัตช์ไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะหลุดมันจะหล่นนะครับทุกท่าน นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับภาพนิ่งก็แล้วกันนะครับเมื่อเราประกอบเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าแผ่นคลัตช์แผ่นแรกกับแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายนะครับที่อยู่นอกสุดนั้นนะครับสปริงจะยันกันไว้แบบนี้นะครับทุกท่าน ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะใส่นะครับก่อนที่เราจะใส่ตัวกระทุ้ง คลัตช์ตัวสั้นนะครับอันนี้ที่ผมถืออยู่นะครับเป็นตัวกระทุ้งคลัตช์ตัวสั้นนะครับมือขวานะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะสอดเข้าไปภายในรูเพลานะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่แกนกระทุ้งคลัตช์ตัวสั้นเข้าไปในรูตรงนี้นะครับให้เรานะครับใส่เม็ดลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับมันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่1เม็ดนะครับในขั้นตอนการถอดนั้นจะไม่เห็นนะครับว่ามีเม็ดลูกปืนเพราะว่าเขาไม่ใส่มาดังนั้นทำไมเขาถึงไม่ใส่เม็ดลูกปืนเม็ดนี้มานะครับในคลิปหน้ามีคำตอบให้นะครับก็ไปดูกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็หาเม็ดลูกปืนมาใส่นะครับเม็ดลูกปืนเม็ดเล็กตรงนี้นะครับก็เป็นเม็ดลูกปืนขนาดเท่าลูกปืนคอโนวาเรานี่แหละนะครับหรือนะครับว่าง่ายๆก็ลูกปืนล้อรถจักรยานนั่นเองนะครับใส่เข้าไปเลย1เม็ดนะครับ ลูกปืนตัวนี้จะทำหน้าที่ช่วยลดการสึกหรอนะครับของแกนกระทุ้งคลัตช์นะครับแกนกระทุ้งคลัตช์มันจะไม่ชนกันนะครับเพราะว่าเม็ดลูกปืนมันหมุนได้720 องศาก็ว่าไปได้นะครับเพื่อนๆถ้าเอาเหล็กมาถูกันกับเหล็กหมุนไปหมุนมาเหล็กมันจะละลายต่อเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาก็เลยเอาลูกปืนมาคั่นกลางนั่นเองนะครับทุกท่าน นะครับเมื่อเราใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับใส่แล้วก็หลุดมืออีกคือเก่าแหละครับพี่น้องนะครับเม็ดมันเล็กนะครับผมกะว่าจะวางให้ได้อย่างนี้แล้วก็ซูมให้เพื่อนๆดูนะครับว่านี่มันต้องใส่ลูกปืนเข้าไปก่อนว่างั้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราวางลูกปืนเข้าไปอย่างนี้แล้วนะครับเรารู้แล้วว่าข้างในมีลูกปืนนะครับเราก็เอาแกนกระทุ้งดันเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับดันเข้าไปเลยนะครับ พอเรา นะครับใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับใส่แกนกระทุ้งคลัตช์เข้าไปนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำการประกบชามคลัตช์ตัวนอกแล้วนะครับ เมื่อนะครับเราจะประกบชามคลัตช์ตัวนอกเราต้องรู้จักว่ามันมี mark นะครับรุ่นนี้มี mark นะ mark มีอยู่ 2.2 ตำแหน่งเพื่อนๆจะเลือกใช้ mark ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับเสานี้หรือว่าเสาที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีจุดกลมๆอยู่นะครับ นี่จุดกลมให้ตรงจุดกลมนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะใช้เสานี้ก็ได้นะครับหรือว่าใช้เสาด้านล่างก็ได้นะครับนี่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามได้หมดเลยก็คือเสาคู่นี้แหละนะครับทุกท่านมันจะเป็น mark นะครับ นะครับได้หมดเลยนะครับ นะครับพอเรารู้ mark แล้วนะครับ เราก็ทำการประกบเข้าไปเลยนะครับ ทุกท่านพอเราประกบเข้าไปปั๊บมันก็จะแนบสนิทกันนะครับ ถ้า mark ไม่ตรงนี่มันก็จะไม่สนิทเด้อนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องของสปริงนะครับที่อยู่ล่างห่างอยู่บนโดยปกติแล้วนะครับ แต่ถ้า QC เขาแต้มสีมานะครับ สีจะอยู่ด้านนอกเสมอเด้อนะครับ เพราะว่านะครับ QC เนี่ยเขาไม่ตรวจสอบด้านในหรอกนะครับเขาตรวจสอบด้านนอกนะครับ ว่ามีการใส่มาแล้วเขาก็แต้มสีไว้นะครับ แล้วก็เอาด้านสีออกมาข้างนอกก็แล้วกันนะครับเอานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะทำการใส่สปริงเข้าไป แล้วก็จะแนะนำวิธีการขันน็อตนะครับ การขันน็อตของ ชามคลัตช์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ทุกท่านถ้าหากว่าเราขันเข้าไปตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จะทำให้แผ่นเหล็กคลัตช์โก่งงอนะครับ ดังนั้นในขั้นตอนของการขันน็อตยึดชามคลัตช์ตรงนี้นะครับ เราจะขันเป็นลักษณะกากบาทนะครับ หรือว่าวงกลมนั่นแหละนะ หรือว่าเครื่องหมายบวกนั่นแหละนะครับ ทุกท่าน เวลาที่เราทำการขันเราจะขันฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ แล้วก็น็อตทั้ง4ตัวนี้จะต้องขันลงไปพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆขันทีละนิดทีละนิดไล่เวียนตัวลงไปนะครับเพื่อนๆจนกว่าจะแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าไปขันตัวใดตัวหนึ่งเข้าเลยนะ ถ้าไปขันตัวใดตัวหนึ่งเข้าหรือว่าไปถอดเวลาถอดตัวใดตัวหนึ่งออกมาก่อนเนี่ยเหล็กมันจะโก่งงอนะครับ มันจะทำให้คลัตช์เราไม่ค่อยจากนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปหน้านะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะผิดพลาดตรงไหนในขั้นตอนของการประกอบคลัตช์ครับ